S C B Securities present. Podcast by S C B S Research.
สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Bull or Bear Next Week รายการที่จะมาวิเคราะห์แล้วก็พูดคุยกันถึงทิศทางแนวโน้มตลาดหุ้นไทยในสัปดาห์ถัดไปว่าจะออกมาบู้หรือว่าออกมาแบร์ตามสไตล์ของเรานะครับสั้นๆง่ายๆกระชับกระชับได้ใจความแล้วก็เช่นเคยนะครับสัปดาห์นี้ก็พบกับพี่หยองเอกภาวินนะครับแล้วก็ผมพบชัยจะมาพูดคุยกันถึงทิศทางตลาดหุ้นไทยว่าจะออกมาเป็นอย่างไรสวัสดีครับพี่หยองครับ
ครับ สวัสดีครับพบแล้วก็ท่านผู้ฟังด้วยครับ
ครับผมนะครับอ่ะพี่อ๋องนะครับในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับผมตลาดหุ้นไทยก็ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของความผันผวนกันเข้ามาบ้างนะครับแต่ว่าสุดท้ายเองเนี่ยนะก็ยังสามารถที่จะปรับตัวขึ้นมาได้นะครับผมก็ตอนต้นสัปดาห์เนี่ยนะอยู่แถวๆสักบริเวณใกล้ๆ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมาปิดสัปดาห์นะครับปิดจบสัปดาห์ได้ก็ขึ้นมาแถวๆประมาณใกล้ๆ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ จุดนะครับก็ขึ้นมาประมาณ สามสิบ จุดก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับพี่ในสภาวะที่เรื่องของสภาวะต่างๆเองยังดูไม่ค่อยแน่นอนเท่าไหร่นะครับยัง บางวันก็เหมือนจะคุยตกลงกันได้นะครับในส่วนของรัสเซียกับยูเครนนะแต่ว่าพอมาอีกวันหนึ่งก็ตกลงกันไม่ได้นะดูแล้วเนี่ยยังคงน่าจะต้องติดตามกันต่อไปยาวๆนะครับทีนี้พี่หยองประเมินว่าในสัปดาห์หน้าตลาดหุ้นไทยเนี่ยนะครับเราจะยังสามารถปรับตัวขึ้นไม่ได้ต่อหรือเปล่านะครับหรือว่าขึ้นมาสักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับอัพไซด์น่าจะเริ่มดูน้อย น่าจะต้องมีการย่อตัวกันลงมาบ้างอันนี้พี่หยองมองยังไงครับพี่
ครับ คือถ้ามองเนี่ยในภาพรวมเนี่ยก็ดูแล้ว ตลาดเนี่ย เหมือนกับน่าจะยังแกว่งในกรอบอยู่นะ ก็คือ กรอบล่างประมาณ หนึ่งพันหกร้อย กรอบบนก็ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะครับ ตอนนี้มันก็ขึ้นมาเคลื่อนไหวใกล้ๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ละนะครับ ขณะที่ถ้าเราดู สถานการณ์ตอนนี้ นะครับ ก็เหมือนกับคือมันยังไม่ค่อย นิ่งหรือว่ายังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ทั้งรัสเซียยูเครนใช่ไหมก็ ยังหาข้อยุติไม่ได้นะครับ หรือว่าจะเป็นราคาน้ำมันก็กลับมาเคลื่อนไหวเหนือหนึ่งร้อยเหรียญอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็อาจจะสร้างขโมยกลับมาอีกครั้งหนึ่งเรื่องของเงินเฟ้อนะครับ หรือว่าตัวต้นทุนพลังงานนะครับ เพราะนั้นก็เลยมองว่า ดูแล้ว ต้องระวังแรงขายแถวประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะ หรือว่าก็มองน่าจะยังไม่ผ่านนะครับ แล้วก็มองสัปดาห์นี้ก็จะเป็นเป็นแบร์นะครับ เพราะว่ามันขึ้นมาใกล้กรอบบนละนะครับ สถานการณ์ยังไม่ค่อย เป็นในทางบวกเท่าไหร่ก็เลยมองว่ามีโอกาสจะอ่อนตัวลงหรือว่าเป็นภาพของการ take profit กลับลงมาอีกครั้งหนึ่งนะครับยกเว้นเสียแต่ว่ามันมีข้อสรุปของรัสเซียยูเครนหยุดยิงแล้วอะไรอย่างเงี้ยโอเคอาจจะเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย ได้แต่ว่าแถวประมาณ หนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด หรือ high เดิมอ่ะก็ดูแล้วอาจจะยังต้องระวังอยู่เช่นเดิมเพราะว่าภาพการปรับตัวดูแล้วอาจจะยังไม่ใช่ชุดที่แบบมันมันเป็นภาพของการไต่ระดับนะน่าจะเป็นแบบการ rebound และติดแถวประมาณกรอบบนเพราะว่าถ้าดูอย่างมองภาพไปไกลกว่านั้นก็คือทั้งเรื่องเฟดที่แบบเริ่มขึ้นดอกเบี้ยละนะครับที่จะขึ้นทุกครั้งสำหรับการประชุมที่เหลือนะครับครั้งละ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเงินเฟ้อมาเร่งตัวโอกาสที่แบบตลาดจะกังวลว่าขึ้นมากกว่า ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็มีความเป็นไปได้นะครับหรือว่าในส่วนของบ้านเราถ้าแบบเงินเฟ้อมันยังอยู่ในระดับสูงนะครับก็อาจจะสร้างความกังวลต่อแบบภาพโอกาสในการขึ้นดอกเบี้ยไหมอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็นปัจจัยที่มันอาจจะ ยังมีความกังวลในภาพข้างหน้าอยู่อย่างเงี้ยนะครับมันก็เลยมองออกไปในทางแบบระวังโดนแรงขายหรือภาพกลับมาอ่อนตัวครับผม
อืมครับครับพี่ก็ดูแล้วเนี่ย เอ่อยังมีประเด็นที่ต้องติดตามกันอยู่เยอะพอสมควรนะครับก็ตอนนี้หลายๆคนก็อาจจะมองประเด็นต่างประเทศนะครับที่เรื่องของสงครามนะครับในยูเครนนะครับแล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งที่ที่พี่หยองก็เตือนไว้ว่าเอ่อน่าจะต้องมาจับตาดูเรื่องของประเด็นในประเทศด้วยนั่นเองนะครับผมเรื่องของดอกเบี้ยบ้านเรานะเรื่องแล้วก็เรื่องของตัวเงินเฟ้อด้วยใช่ไหมครับที่ที่ดูแล้วเนี่ยก็ยังค่อนข้างจะยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับในสภาวะที่ราคาน้ำมันเองก็ขึ้นไปเยอะขนาดนะครับพี่พี่หยองก็เลยมองว่า upside นะครับของตลาดหุ้นไทยเองก็น่าจะเริ่มจำกัดแล้วนะครับทีนี้เนี่ยถ้าอย่างนั้นนะครับก็ พี่หยองมีกลยุทธ์การลงทุนนะครับอยากจะแนะนำทางด้านของนักลงทุนไหมครับว่าในสัปดาห์หน้าเนี่ยเราควรจะรับมืออย่างไรนะครับแล้วก็มีหุ้นกลุ่มไหนน่าสนใจนะครับมีหุ้นตัวไหนที่ยังพอจะลงทุนได้บ้างครับพี่
ครับอาจจะให้เป็นแบบคือในเชิงรับเหมือนละกันรอแบบภาพการอ่อนตัวลงมาแล้วก็เป็นโอกาสในในการซื้อสักแถวประมาณกรอบล่างนะเพราะว่าถ้าเกิดซื้อนะตอนนี้ใกล้ หนึ่งพันเจ็ดร้อย มันอาจจะดูไม่ค่อยได้เปรียบนักนะครับส่วนหุ้นน่าสนใจเนี่ยก็ดูแล้วยังเป็น กลุ่มเดิมๆนะที่แบบอาจจะผลกระทบจำกัดเจาะต้นทุนพลังงานที่แบบมันปรับสูงขึ้นนะครับอย่างเช่นตัวค้าปลีกอย่างเงี้ยนะครับก็อ่อนตัวก็เป็นโอกาสในการซื้อได้เพราะว่าตัวภาพของยอดขายเนี่ยก็ยังฟื้นตัวได้ดีอยู่นะครับแล้วก็ต้นทุนเชื้อเพลิงที่เพิ่มขึ้นก็กระทบจำกัดแล้วก็ pass through ไปได้ด้วยนะครับรวมถึงแล้ว มันก็เป็นประโยชน์สำหรับในส่วนของยอดขายด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่ามันเป็นผลด้านราคาที่ปรับสูงขึ้นอย่างเงี้ยถ้าแบบ ปริมาณมันยังไม่ลดลงอย่างเงี้ยก็จะเป็นดูแล้วเป็นปัจจัยหนุนได้นะครับ ตัวแนะนำก็อย่าง ซี พี โอ เงี้ยก็ได้นะครับหรือจะเป็นแบบสยามแมคโครที่แบบราคามันดูแล้วยังแบบ ขึ้นช้าอยู่ลงมาเยอะก่อนหน้านี้นะครับก็ ซื้อได้เช่นเดียวกัน หรือจะเป็นโฮมโปรนะครับก็ เป็นโอกาสอ่อนตัวเป็นโอกาสในการซื้อนะครับหรือจะเป็นพวกกลุ่มโรงพยาบาลนะครับที่ก็กระทบจำกัดเหมือนกันจากต้นทุนพลังงานนะครับก็อาจจะแนะนำตัวที่ถ้าเป็นแบบการซื้อถือระยะกลางหน่อยและน่าจะได้ประโยชน์จากการเปิดประเทศแบบ มีผู้ป่วยต่างชาติเริ่มเข้ามาอย่างเงี้ยก็จะเป็นโรงพยาบาลกรุงเทพนะครับอ่อนตัวก็เป็นโอกาสในในการซื้อได้นะครับหรือว่าจะเป็น ที่ได้ประโยชน์จากดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยนะครับก็ดูแล้วบอนด์ยิลด์ก็น่าจะยังเป็นภาพของการปรับตัวขึ้นได้อยู่ในภาพรวมนะครับก็จะเป็นแบงก์อย่างเงี้ยนะครับ K-Bank บี บี แอล นะครับหรือว่า จะเป็นในส่วนของตัว บี แอล เอ ก็ได้นะครับที่ได้ประโยชน์เหมือนกันจากบอนด์ยิลด์ที่ปรับสูงขึ้นนะครับก็จะเป็นกลุ่มต่างๆที่อาจจะเป็นโอกาสในในการซื้อส่วนที่ต้องระวังอยู่ก็ยังเป็นพวกที่แบบมันมีต้นทุนพลังงานในระดับที่แบบค่อนข้างเยอะอย่างเงี้ยนะครับมันก็จะกระทบต่ออัตรากำไรหรือว่าการฟื้นตัวก็อาจจะถูกจำกัดเพราะว่าผลการดำเนินงานในไตรมาสหนึ่งเนี่ยอาจจะได้รับผลกระทบนะครับและถ้าน้ำมันมันลากยาวแบบไม่ยอมลงเนี่ยก็อาจจะกระทบในไตรมาสสองด้วยนะครับทำให้ภาพการฟื้นตัวของผลการดำเนินงานมันยังไม่ชัดนักอย่างเงี้ยก็อาจจะ ลดน้ำหนักเหมือนเดิมนะพวกแบบหุ้นกลุ่มขนส่งวัสดุก่อสร้างนะครับ รับเหมาอย่างเงี้ยนะครับที่มันกระทบต่อในส่วนของต้นทุนพลังงานที่ปรับสูงขึ้น Food and Beverage อย่างเงี้ยก็เช่นเดียวกันนะครับก็ต้องเป็น จุดที่แบบพยายามที่จะลดน้ำหนักแล้วก็ switching ไปกลุ่มที่มันกระทบน้อยจากที่ได้เรียนไปครับผม
อืมครับพี่นะฮะก็ อย่างที่พี่หยองก็กล่าวไปนะครับว่าตอนช่วงนี้นะฮะเรื่องของความผันผวนยังค่อนข้างจะมีอยู่นะครับพี่หยองก็เลยมองนะครับว่าในส่วนของสัปดาห์หน้านะครับตลาดหุ้นไทยก็น่าจะเป็น bear นะครับผมก็ขึ้นมาใกล้ๆนะฮะ แนวต้านนะครับแถวแถวกรอบบน หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดครับก็อาจต้องระมัดระวังเรื่องของแรงขายกันนั่นเองนะครับผมพี่หยองก็เลยแนะนำว่าเป็นเชิงรับแล้วกันนะครับก็คือรออ่อนตัวย่อตัวลงมาก็ค่อยเข้าไปซื้อนะครับเพราะว่าถ้าซื้อตอนช่วงนี้ก็อาจจะไม่ได้เปรียบสักเท่าไหร่นะครับผมก็แนะนำนะครับทางด้านของหุ้นในกลุ่มนะที่ได้รับผลกระทบจำกัดนะจากเรื่องของตัวปัจจัยภายนอกไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ตัวราคาน้ำมันที่ปรับสูงกันขึ้นมานะครับพี่หยองก็แนะนำทางด้านของหุ้นในกลุ่มค้าปลีกนะครับผมก็ เป็นจังหวะอ่อนตัวลงมาก็ซื้อได้นะครับก็มีทางด้านของตัว ซี พี โอ นะครับ Makro แล้วก็ทางด้านของตัว Home Pro ด้วยนะครับอีกกลุ่มนึงเป็นทางด้านของกลุ่มโรงพยาบาลนะครับพี่หยองก็แนะนำทางด้านของตัว บี ดี เอ็ม เอส นะครับแล้วก็หุ้นที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของตัวบอนด์ยิลด์ที่ มีแนวโน้มสูงกันขึ้นมานะครับก็เป็นทางด้านของหุ้นในกลุ่มธนาคารอย่าง K-Bank แล้วก็ บี บี แอล รวมทั้งทางด้านของตัว บี แอล เอ ด้วยนะครับแล้วก็ให้ หลีกเลี่ยงนะครับหรือว่าอาจจะระมัดระวังนะครับชะลอการลงทุนนะในหุ้นที่ได้รับผลกระทบราคาพลังงานที่เป็นต้นทุนหลักนะครับก็มีทางด้านของกลุ่มขนส่งนะครับกลุ่มวัสดุก่อสร้างนะครับรับเหมาก่อสร้างแล้วก็ทางด้านของ กลุ่มอาหารแล้วก็เครื่องดื่มด้วยนั่นเองนะครับผมอ่ะนะฮะอันนี้ก็คือ ข้อสรุปนะครับบทสรุปที่พี่อ๋องมองไว้ในสัปดาห์หน้านะครับตลาดหุ้นไทยเราน่าจะ เป็นแบร์นะครับก็ต้องระมัดระวังแรงขายกันด้วยนะครับผมอ่ะนะก็ขอขอบคุณพี่อ๋องมากเลยนะครับที่วิเคราะห์ตลาดหุ้นไทยนะครับในสัปดาห์หน้านะครับให้เราเตรียมรับมือกันนะครับก่อนจากกันไปตรงนี้นะครับก็ทางด้านของนักลงทุนท่านใดนะครับที่ฟังรายการของเรานะครับแล้วก็รวมถึงรายการอื่นๆด้วยนะครับถ้าหากว่าชอบนะครับแล้วก็สนใจในส่วนของตรงนี้นะครับยังไงก็รบกวนนะฝากช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามช่องของเราด้วยนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดในส่วนของรายการดีๆนะครับของเราที่จะมีออกมาอย่างสม่ำเสมอนั่นเองนะครับผมแล้วก็ที่ได้เป็นกำลังใจให้กับทางด้านของทีมงานกันทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมแล้วก็พี่หยองนะครับต้องขอลากันไปก่อนนะครับแล้วก็พบกันใหม่กับรายการ Bull or Bear next week ได้ในสัปดาห์ถัดไปเราสองคนลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ